โปเกม่อนภัยพิบัติกับตำนานสุดสะพรึง แล้วเราเป็นคนที่จะได้รับหน้าที่ไปจับพวกมัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ Pokedex ในวันนี้นะครับ ก็มี 4 โปเกม่อนภัยพิบัติมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับ ซึ่งโปเกม่อนภัยพิบัติก็จะประกอบไปด้วยฉงเจี่ยน เป้าเจี้ยน ติ่งลู่ และอวี้อวี๋ครับผมซึ่งชื่อของพวกมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ ถ้าท่านผู้ชมไปดูในส่วนของ Pokedex Thailand ที่เป็น Official ชื่อของพวกมันเนี่ยมีที่มาของความเป็นจีน ซึ่งเรื่องเล่าก็มีตำนานที่คาดการณ์ว่าน่าจะมาจากประเทศจีนนี่แหละครับ ว่าพวกมันเนี่ยเป็นเรื่องราวของโปเกมอนภัยพิบัติที่ทำให้ราชวงศ์ของพราวเดียต้องล่มสลายมาแล้วครั้งหนึ่งกันเลยทีเดียวนะ โดยวันนี้จะเป็นโปรไฟล์ของโปเกมอนทั้ง 4 ตัวนี้นะครับ 4 ภัยพิบัติเลย แล้วก็จะมีตำนานมาเกริ่นให้ฟังก่อนครับว่าพวกมันนั้นมีข้อมูลอะไรยังไงที่เป็นภาพรวมซึ่งกันและกัน แล้วก็อาจจะมีการอ้างอิงเนื้อหาของเกมด้วยนะ เนื่องจากว่าอนิเมะไม่รู้จะเอาเรื่องราวของไอ้พวก 4 ภัยพิบัติเนี้ยเข้าไปใส่ได้ยังไงหรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนั้นก็รอลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้เห็นเจ้า 4 ตัวนี้ในอนาคตไหม แต่ในวันนี้ครับผม ณ ปัจจุบันนี้เรามาสนุกสนานกับโปรไฟล์ของพวกมันเท่าที่มีกันก่อนเลย ก่อนอื่นนะครับขอเปิดด้วยตำนาน 4 ภัยพิบัติโปเกมอนเหล่านี้นะครับ โปเกมอน 4 ตัวนี้ติ่งลู่เป้าเจี้ยน ฉงเจี่ยนแล้วก็อวี้อวี๋นะครับผมมันอยู่ในรูปลักษณ์ของสมบัติทั้ง 4 ครับผมซึ่งสมบัติทั้ง 4 นั้นนะดั้งเดิมแล้วมันเป็นสมบัติที่อยู่ในประเทศทางตะวันออกนะครับทีนี้เนี่ยประเทศทางตะวันออกนั้นมีสมบัติเหล่านี้ซึ่งเป็นสมบัติที่มีความอัปมงคลอยู่ ซึ่งสมบัติอัปมงคลเหล่านั้นเนี่ยพ่อค้ารายหนึ่งมีการเก็บไว้นะครับซึ่งพ่อค้าคนนั้นเนี่ยน่าจะไม่รู้เรื่องแหละว่ามันเป็นสมบัติที่มีความอันตรายสูงมากนะครับแล้วเขาถือครองเอาไว้จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยกษัตริย์แห่งภูมิภาคพาวเดียยุคโบราณได้มีการไปตามหาพวกสมบัติต่างๆนะครับดั้งเดิมแล้วมีราชาอยู่ตนหนึ่งซึ่งเขาเนี่ยชอบสะสมพวกสมบัติจากต่างประเทศอยู่แล้วซึ่งสมบัติจากต่างประเทศต่างแดนเขาก็ได้มีการกว้านเก็บมาแล้วก็เก็บไว้เป็นสมบัติของตัวเองนะครับซึ่งเป็นคอลเลกชันตามปกติแหละจนวันหนึ่งเนี่ยกษัตริย์องค์นั้นได้เดินทางไปยังประเทศที่อยู่ในทิศตะวันออกนั้นแล้วก็ได้ไปเจอกับพ่อค้าและมีสมบัติทั้ง4อันนี้อยู่นะครับหลังจากนั้นกษัตริย์ได้ใช้เงินจำนวนมหาศาลในการซื้อสมบัติล้ำค่านั้นเพื่อที่จะเก็บไว้เป็นหนึ่งในคอลเลกชันของตัวเองครับซึ่งกษัตริย์ก็ดีใจเลยนะครับได้สมบัติจากประเทศตะวันออกทั้ง4นั้นมาซึ่งสมบัตินั้นก็จะมีรูปลักษณ์เป็นยันหอยทากเป็นดาบเสือดาวภาชนะเขากวางและลูกแก้วมัจฉาครับซึ่งสมบัติทั้ง4นี้เนี่ยเป็นสมบัติที่ดูมีความเก่าดูมีความผุพังอยู่พอประมาณเนาะเมื่อกษัตริย์ได้รับสมบัติเหล่านี้มาก็กลับคืนสู่ประเทศของตัวเองพอสมบัตินี้อยู่กับกษัตริย์ได้เพียงแค่คืนเดียวครับผมมันก็มีการตอบรับกับความรู้สึกด้านลบที่มีการส่งออกมาในราชวังของกษัตริย์และหลังจากนั้นสมบัติทั้ง4ก็ได้แปรเปลี่ยนเป็นโปเกมอนที่ทรงพลังมากและใช้เวลาเพียง1คืนในการทำลายปราสาทราชวังของกษัตริย์องค์นั้นจนสิ้นเลยครับหลังจากที่ทำลายราชวังเสร็จแล้วก็ได้ออกอาละวาดทำลายบ้านเมืองไปนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าเหตุการณ์ตรงนั้นเสียหายเป็นอย่างมากเมืองที่กษัตริย์ปกครองเละราบเป็นหน้ากลองและหลังจากนั้นนะครับก็จะมีผู้ใช้โปเกมอนที่แข็งแกร่งมากๆได้มาทำการหยุดเจ้าโปเกมอน4ตัวนั้นไว้ ซึ่งโปเกมอน4ตัวนั้นเต็มไปด้วยพลังงานด้านลบพลังงานที่ชั่วร้ายนะครับผู้ใช้โปเกมอนสุดแกร่งนั้นได้ทำการผนึก4โปเกมอนภัยพิบัติไว้ยัง4พื้นที่ของภูมิภาคพาวเดียครับและหลังจากนั้นกาลเวลาก็ผ่านเลยไปและผู้ใช้โปเกมอนสุดแกร่งก็ได้มีลูกหลานที่จะคอยบอกเล่าคอยพูดถึงเรื่องราวของ4โปเกมอนภัยพิบัติเหล่านี้และทีนี้นะครับพอมาถึงยุคปัจจุบันปุ๊บตามท้องเรื่องก็ได้มีการบอกไว้ว่าผนึกที่มันข้ามผ่านกาลเวลาก็ค่อยๆเสื่อมคลายลงไปและหลังจากนั้นเองเนี่ยเราจะเป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายจากอาจารย์คนหนึ่งซึ่งชื่อว่าอาจารย์เรโฮนะครับซึ่งอาจารย์เรโฮจะมีชื่อภาษาอังกฤษว่าไรฟอร์ดซึ่งในคลาสเรียนของเขาที่เราได้เข้าไปเรียนนะครับเขาก็จะมีการพูดถึง4โปเกมอนภัยพิบัตินี่แหละแล้วก็จะมีการมอบหมายให้เราเนี่ยไปยังจุดผนึกนอกจากนั้นแล้วยังมีการให้ปลดผนึกมันด้วยปลดผนึกมันและจับมันมาให้ได้หลังจากนั้นเนี่ยโปเกมอน4ภัยพิบัตินั้นก็จะหมดฤทธิ์ลงอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งการที่พวกมันถูกผนึกไว้ใน4พื้นที่ของภูมิภาคพาวเดียเนาะพื้นที่ผนึกเนี่ยเขาจะใช้คำว่าเป็นศาลเจ้าครับแม้เราจะเรียกเป็นศาลเจ้าก็ตามเนาะแต่มันจะเป็นผนึก4สีที่อยู่ตามพื้นที่ของภูมิภาคพาวเดียซึ่งอยู่ติดกับพวกภูเขาเนาะแล้วพอเราปลดผนึกเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเปิดเป็นรูออกมาและมีโปเกมอนภัยพิบัติออกมาสู้กับเราแล้วเราก็จับมันได้อะไรแบบนั้นโดยที่ก่อนจะจับมันก่อนที่จะปลดผนึกเนี่ยเราจะต้องดึงเสาเข็มขนาดเล็กออกก่อนครับผมซึ่งเสาเข็มขนาดเล็กของแต่ละพื้นที่ก็จะมีทั้งหมด8ชิ้นนะครับซึ่งพอดึง8ชิ้นออกมาแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยผนึก1ที่ก็จะถูกเปิดออกและเราก็จะได้ไปท้าดวลกับพวกโปเกมอนภัยพิบัติเหล่านั้นนะครับพอจับโปเกมอนภัยพิบัติเสร็จปุ๊บเราเอา4โปเกมอนภัยพิบัตินี้ไปให้อาจารย์เรโฮดูเขาก็จะตอบแทนเราอย่างงดงามด้วยการให้ TM ท่าที่มีชื่อว่า Nasty Plot มานั่นเองครับแหมให้เด็กอย่างเราไปเผชิญหน้ากับโปเกมอนภัยพิบัติจับมาได้ครบ4ตัวปุ๊บได้รางวัลเป็นท่าที่สามารถเพิ่ม Special Attack ได้2ขั้นนะครับผมถือว่ามีความน่ารักด้วยประการฉะนี้ได้เลยฮะซึ่งการเดินทางเพื่อไปปลดเสาเข็มทำให้ผนึกมันถูกเปิดออกเนาะอันนี้มันจะมี remark ไว้ให้นิดนึงด้วยครับว่าลูกหลานของผู้ใช้โปเกมอนที่แข็งแกร่งที่สามารถผนึกเจ้า4โปเกมอนเหล่านั้นได้เนี่ยเขาบอกว่าการที่เราจะดึงเสาเข็มได้เราจะต้องมีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อโปเกมอนของเราเป็นอย่างมากครับซึ่งแน่นอนว่าตัวเอกของเกมอย่างเรานะครับก็ต้องมีสายสัมพันธ์ที่ดีงามกับโปเกมอนอยู่แล้วไม่แปลกเลยที่เราจะสามารถดำเนินเนื้อเรื่องตรงนี้ได้แล้วก็จับโปเกมอนทั้ง4ตัวนั้นมาได้ครับนี่ก็จะเป็นเรื่องราวคร่าวๆของโปเกมอนทั้ง4ตัวนี้เนาะแต่ทีนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับพวกมันกันรายตัวแล้วนะว่าพวกมันจะมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจบ้างครับก่อนอื่นนะครับมารู้จักกับเจ้าฉงเจี่ยนครับฉงเจี่ยนเป็นโปเกมอนภัยพิบัติธาตุมืดกับธาตุพืชนะครับบอกก่อนเลยว่า4ตัวนี้จะมีจุดร่วมกันคือมีธาตุมืดเป็นองค์ประกอบนั่นเองครับฉงเจี่ยนนะครับผมจะเป็นโปเกมอนที่มีลักษณะเป็นหอยทากสมบัติที่วิญญาณของฉงเจี่ยนสถิตแล้วก็กลายเป็นโปเกมอนภัยพิบัติได้จะเป็นยันแห่งภัยพิบัตินั่นเองครับยันแห่งภัยพิบัติที่ว่าเนี่ยนะครับมันเกิดจากความชิงชังของผู้ที่ถูกลงโทษมีการถูกเขียนความผิดไว้หลังจากนั้นเนี่ยราชาก็มีการบันทึกความผิดนั้นลงบนแผ่นไม้แล้วก็จะมีการห่อหุ้มด้วยพวกใบไม้แห้งนะครับซึ่งยันตรงนั้นแหละมันก็จะมีเรื่องราวของพลังงานด้านลบที่เกิดขึ้นนะครับกำเนิดเป็นโปเกมอนตัวนี้ได้ซึ่งถ้าเราสังเกตแล้วเนี่ยไอ้ส่วนที่เป็นหอยทากที่มันควรจะมีก็คือเปลือกใช่ไหมครับเปลือกของมันก็ไม่ใช่มีความเป็นเปลือกหอยอะไรแบบนั้นนะครับแต่มันจะเป็นเปลือกที่มีการห่อหุ้มด้วยไอ้ยันที่มีคุณสมบัติเป็นใบไม้แห้งตัวนี้แหละโดยที่พลังงานด้านลบของมันก็น่ากลัวนะครับคือมันจะสามารถดูดกลืนพลังงานของพวกต้นไม้ใบหญ้า ทำให้ป่าไม้โดยรอบนั้นเหี่ยวเฉาอย่างรวดเร็ว นึกภาพว่าถ้ามันไปเดินแถวพวกแบบทุ่งนาพวกสถานที่ที่มีการปลูกป่าปลูกไม้อะไรแบบนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสถานที่นั้นบรรลัยแน่นอนครับซึ่งตัวของมันก็จะมีความสามารถในการใช้พลังงานที่เกี่ยวกับพืชเกี่ยวกับใบไม้ แต่ว่ามันจะเป็นพืชใบไม้ที่เป็นพลังที่ห่อเหี่ยวมากๆครับแต่ถึงกระนั้นแล้วมันก็มีความสามารถเพียงพอที่จะใช้พลังจิตแค้นของธรรมชาติเหล่านี้ในการบดขยี้อีกฝ่ายหนึ่งไปได้นะครับและในส่วน status ของฉงเจี่ยนนะครับก็จะออกแนวของโปเกมอนสายป้องกันนะครับพลังป้องกัน 2 ด้านสูงมาก พลังป้องกันกายภาพ101พลังป้องกันพิเศษ 135 เนาะและถ้าเกิดว่ามันจะติดท่าโจมตีสักหน่อยนึงอย่างนี้นะครับก็เล่นได้ทั้ง 2 สายแหละครับ Attack กับ Special Attack ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น และ speed ของมันก็ 70 นะครับผมแหมเป็นโปเกมอนหอยทากไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้นะครับอันนี้ถือว่าเร็วจริงๆนะในฐานะที่เป็นหอยทากที่มีการเคลื่อนที่ช้าครับในส่วน ability ของฉงเจี่ยนนะครับยันแห่งภัยพิบัติ Tablets of Ruin นั่นเองครับโดย ability นี้นะครับผมเมื่อมันปรากฏตัวขึ้นมาบน field มันจะลดพลังโจมตีของโปเกมอนทุกตัวบน field ยกเว้นตัวมันเองครับและโปเกมอนตัวต่อมาเลยครับเป้าเจี้ยนครับเป้าเจี้ยนเป็นโปเกมอนภัยพิบัติธาตุความมืดกับธาตุน้ำแข็งนะครับโดยรูปร่างของมันก็ดูมีความเป็นเสือเขี้ยวดาบนะครับเขี้ยวก็คือดาบจริงๆและตัวของมันก็จะมีลักษณะสีขาวมีส่วนเกล็ดน้ำแข็งที่ขึ้นเป็นลายให้ดูมีความเป็นเสือเขี้ยวดาบไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับโดยสมบัติประจำตัวของมันก็คือดาบนั่นเองครับดาบที่เต็มไปด้วยความชิงชังของผู้ที่ลาโลกที่ถูกห่อหุ้มด้วยหิมะจนดาบที่หุ้มไปด้วยหิมะนั้นถูกรังสรรค์ขึ้นมาให้กลายเป็นโปเกมอนตัวนี้ได้นะครับโดยที่ว่าตัวของมันนี้เป็นโปเกมอนที่มีความสามารถในการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วแล้วก็ใช้ส่วนเขี้ยวที่มีลักษณะเป็นดาบน้ำแข็งนั่นแหละครับในการที่จะโจมตีศัตรูแล้วก็ทำให้ศัตรูนั้นได้รับความบาดเจ็บจากการทั้งโดนเขี้ยวของมันที่มีความแหลมคมเล่นงานนอกจากนั้นแล้วเขี้ยวของมันก็ยังมีพลังน้ำแข็งที่สามารถทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นทรมานจากความเย็นจัดที่ถูกมันกัดได้ด้วยครับตัวของเป้าเจี้ยนยังมีความสามารถในการที่จะควบคุมหิมะทับถมกันที่หนัก100 ตันได้เลยนะครับซึ่งไอหิมะ100 ตันที่มีการควบคุมโดยเป้าเจี้ยนเนี่ยมันสามารถที่จะควบคุมให้เข้าโจมตีศัตรูได้โดยการโจมตีนั้นจะเป็นการโจมตีในลักษณะของหิมะถล่มครับซึ่งการโจมตีด้วยหิมะถล่มนี้กระหน่ำเข้าโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งถ้าอีกฝ่ายหนึ่งอ่อนแอมากๆก็จะโดนหิมะถล่มนั้นบี้ร่างจนเละเทะไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งนั้นยังสามารถที่จะตะกุยตะกายอยู่ในหิมะได้นะครับเป้าเจี้ยนมันก็เล่นด้วยนะครับเล่นด้วยในที่นี้คือยังไงก็ตามต้องปลิดชีพแกให้ได้ตัวของเป้าเจี้ยนมันก็จะสามารถเอาตัวของมันโผล่เข้าไปในกองหิมะเหล่านั้นเพื่อที่จะเข้าโจมตีเหยื่อเพื่อหวังเผด็จศึกนั่นเองครับซึ่งตัวของมันแม้จะอยู่ในหิมะนะครับมันก็สามารถเคลื่อนที่ได้พลิ้วไหวจนทำให้โปเกมอนทั่วๆไปที่อาจจะไม่ได้เคลื่อนที่ในหิมะเก่งอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็เสียท่าเป้าเจี้ยนในกองหิมะนั้นได้เลยครับผมเป็นโปเกมอนที่สามารถแบบโจมตีระลอกแรกที่เป็นความรุนแรงสูงมากถ้าอีกฝ่ายหนึ่งโดนการโจมตีระลอกแรกนั้นแล้วยังสามารถรอดชีวิตได้เป้าเจี้ยนมันก็ไม่ยอมครับผมมันก็จะจัดการเหยื่อของมันเหล่านั้นให้ได้ครับแล้วถ้าเราดู status ของเป้าเจี้ยนนะครับก็คาดเดาได้ค่อนข้างง่ายนะจากร่างกายของมันที่ดูมีความเพรียวบางนะครับพลังป้องกันก็จะน้อยไปเลยและในส่วนของค่า Attack ก็ตั้ง120ค่า speed 135 สมแล้วแหละครับเสือเขี้ยวดาบแบบนี้นะและในส่วน ability ของมัน Sword of Ruin ครับหรือก็คือดาบแห่งภัยพิบัตินั่นเอง ซึ่งดาบแห่งภัยพิบัติของเป้าเจี้ยนนะครับ ability นี้คือเมื่อถูกส่งลงมาเสร็จปุ๊บจะทำให้พลังป้องกันของโปเกมอนตัวอื่นนอกจากตัวมันเองนั้นอ่อนลงครับและโปเกมอนตัวต่อมาติ่งลู่ครับผมติ่งลู่เป็นโปเกมอนภัยพิบัติธาตุมืดกับธาตุดินนะซึ่งสมบัติภัยพิบัติประจำตัวมันก็คือภาชนะที่อยู่ตรงบริเวณเขาของมันนั่นเองครับตัวของมันก็จะเป็นโปเกมอนที่ดูมีลักษณะเหมือนสัตว์ร้ายที่ร่างกายเหมือนจะทำจากดินเหนียวกับหินยังไงอย่างนั้นเลยนะครับซึ่งร่างกายของมันนี้นะครับถือกำเนิดขึ้นมาได้จากการที่ว่ามีความหวาดกลัวที่ถูกเทลงไปในภาชนะบนหัวมันนะหลังจากนั้นไอภาชนะนี้ถูกเอาไปใช้ในพิธีกรรมเก่าแก่และถูกห่อหุ้มด้วยดินกับหินแล้วมันก็จะมีการถือกำเนิดกระจายตัวออกมาให้สร้างร่างขึ้นมาเป็นติ่งลู่ตัวนี้นี่เองครับซึ่งติ่งลู่ที่มีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับตัวของมันจะสามารถเหวี่ยงหัวที่มีความหนักอึ้งนะครับผมคือหัวอันนี้ถ้าโจมตีใส่โปเกมอนคือโปเกมอนตุยได้นะครับเพราะว่ามันมีน้ำหนักมหาศาลมากบวกกับแรงเหวี่ยงของติ่งลู่ก็มีความรุนแรงเช่นกันนะครับและรูปแบบการโจมตีที่น่ากลัวมากของติ่งลู่ก็คือว่ามันจะเหวี่ยงหัวที่หนักอึ้งของมันฟาดลงไปบนพื้นดินครับผมและทีนี้มันก็จะสร้างรอยร้าวบนพื้นดินลึก 50 เมตรได้เลยครับเรียกว่าเป็นการตวัดหัวครั้งเดียวสร้างแผ่นดินแยกกันได้เลยนะทีนี้ดู status ของติ่งลู่นะครับผมอ่ะหนักขนาดนี้ speed น้อยขนาดนั้นก็โอเคอยู่นะครับ speed 45 อย่างนี้นะเป็นโปเกมอนที่ช้าเอาเรื่องแต่ว่าค่าที่โดดเด่นของมันก็คือค่า HP ที่ 155 เนาะแล้วก็มีค่ากายภาพที่ดีงามมากๆครับ110 กับ 125 เลยและดีกว่านั้นอีกนะรองลงมาก็จะเป็นค่า Special Defense ครับผมก็ถือว่าในบรรดาโปเกมอนภัยพิบัติเป็นโปเกมอนที่มีความถึกนะอย่างเช่นตัวของฉงเจี่ยนมันจะถึกในแง่ของพลังป้องกันไปเลยเนาะแต่ว่าติ่งลู่จะมาถึกในแง่ของค่า HP นั่นเองครับและ ability ของติ่งลู่ก็จะเป็นภาชนะแห่งภัยพิบัติ Vessel of Ruin นั่นเองครับซึ่ง ability นี้เมื่อติ่งลู่ถูกเรียกลงมาบน field ค่าพลังโจมตีพิเศษของโปเกมอนตัวอื่นนอกจากตัวมันจะอ่อนลงครับตัวของมันมีพลัง Special Defense น้อยอยู่แล้วเนาะถ้าลด Special Attack ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ตัวของมันก็มีโอกาสรอดจากการโจมตีได้ดีมากยิ่งขึ้นครับและตัวต่อมาตัวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผมตัวนี้คืออี้หวีครับผมอี้หวีเป็นโปเกมอนภัยพิบัติธาตุความมืดกับธาตุไฟนะครับซึ่งผมจำได้ว่าตอนที่ผมรู้จักไอ้โปเกมอนตัวนี้ครั้งแรกผมอ่านชื่อมันเป็นภาษาญี่ปุ่นครับชื่อภาษาญี่ปุ่นของมันเนี่ยอ่านว่าอียุยนะครับซึ่งโอ้โหออกเสียงง่ายมากแต่พอได้เห็นชื่อไทยมันปุ๊บโอ้โหตายแล้วอียุยกูจากที่เรียกง่ายๆต้องมาเรียกว่าอีหวีนะครับผมตามชื่อทางการแบบนี้ก็มีความลำบากอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะแต่ว่าตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นครับผมในเมื่อเรารักโปเกมอนแล้วมีชื่อทางการไทยๆให้ใช้แบบนี้แล้วเราก็ต้องเรียกชื่อทางการของมันให้ถูกนะครับเพื่อนๆซึ่งอี้หวีนะครับผมถ้าเราสังเกตแล้วรูปร่างของมันจะมีความเป็นปลาทองเนาะมันจะมีส่วนดวงตาของมันที่เป็นวงๆแล้วก็มีลูกแก้วไว้นะครับซึ่งไอ้ลูกแก้วอันนี้แหละครับเป็นสมบัติภัยพิบัติประจำตัวของมันโดยการถือกำเนิดเป็นโปเกมอนตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามันมีความอิจฉาริษยาที่ไป รวมอยู่ในลูกแก้ว ซึ่งลูกแก้วเนี่ยเขาจะเรียกว่ามากาธมะนะซึ่งความริษยาที่สั่งสมมาแล้วทีนี้มันก็จะเป็นต้นเหตุแห่งความขัดแย้งต่างๆนานามากมาย ซึ่งพลังด้านลบเหล่านั้นที่มีการหลอมรวมกับลูกแก้วนะครับก็กำเนิดขึ้นมาเป็นร่างเปลวไฟของโปเกมอนที่มีชื่อว่าอี้หวีตัวนี้นะครับแม้รูปร่างจะเป็นปลาแต่มันก็ไม่มีธาตุน้ำเลยครับร่างกายของมันร้อนแรงจริงๆนะครับมันจะมีความสามารถในการควบคุมเปลวไฟที่ร้อนกว่า 3,000 องศาเซลเซียสซึ่งความร้อนมหาศาลที่ตัวของมันสามารถควบคุมได้เนี่ยมันจะทำให้บริเวณรอบข้างเกิดเป็นหินหลอมละลาย ซึ่งหินซึ่งดินที่มีการหลอมละลายกลายเป็นแมกมานี้นะครับก็จะเหมือนเป็น field ให้มันเนี่ยแหวกว่ายไป และการที่มันแหวกว่ายไปบนแมกมาอย่างนี้นะครับตัวของมันก็จะเคลื่อนที่ได้อย่างดีงาม และถ้าเกิดว่ามีโปเกมอนตัวไหนที่ไม่สามารถทนความร้อนจากแมกมาที่หลั่งไหลออกมาจากเปลวไฟ 3,000 องศาของอี้หวีนี้ได้นะครับก็จะโดนแผดเผาไปอย่างไร้ความปราณีเลยครับและ status ของอี้หวีนะครับก็จะมีค่า special ที่สูงที่สุดอยู่ที่ 135 เนาะแล้วก็มีพลังป้องกันพิเศษสูงทีเดียวเชียวครับ 120 แล้วก็รองลงมาด้วยค่า speed นะครับเป็นทรง status ที่ผมชอบนะ3บรรทัดล่างคือแบบสูงไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับเพียงแต่ว่าตัวของมันเองมีค่า HP ที่ค่อนข้างน้อยคือถ้าโดนการโจมตี special เนี่ยโอกาสรอดยังพอมี แต่ถ้าโดนโจมตีกายภาพอันนี้อาจจะรอดยากนะครับธาตุความมืดกับธาตุไฟแพ้อะไรบ้าง แพ้น้ำแพ้ต่อสู้แพ้ดินแพ้หินเนาะก็ถ้าเจอโปเกมอนสายกายภาพที่ใช้ท่าประมาณนี้เราก็ควรจะหลีกเลี่ยงเอาไว้นั่นเองครับเว้นเสียแต่ว่าถ้าเรามั่นใจว่า speed สูงกว่าอย่างนี้บวกกับค่า special attack ของเราที่ก็สูงมหาศาลนะครับก็น่าจะพอต่อกรกับพวกโปเกมอนเหล่านั้นได้ อันนี้ก็ไปพิจารณากันเอานะฮะและสุดท้าย ability ของอี้หวีนะครับคือ Beast of Ruin ครับ Beast of Ruin ก็จะเป็นลูกแก้วแห่งภัยพิบัตินะครับซึ่ง ability นี้เวลาที่มันถูกเรียกลงมาบน field มันจะทำให้พลังป้องกันพิเศษของโปเกมอนตัวอื่นนอกจากตัวมันเองนั้นอ่อนลงครับซึ่งตัวของมันตี special อยู่แล้วนะครับอย่างนี้ก็สามารถที่จะทำให้มันตีอีกฝ่ายหนึ่งตายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับและสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆนะครับนั่นก็คือ Signature Move ของเจ้าโปเกมอนภัยพิบัติทั้ง 4 ตัวนี้ครับ Signature Move นั้นจะมีชื่อว่า Ruination ครับผม Ruination ก็จะเป็นท่าโจมตีธาตุมืดนะครับรูปแบบ special ความแม่นยำอยู่ที่ 90 นะครับผมซึ่งท่านี้ไม่มีพลังโจมตีเพราะว่าเอฟเฟกต์มันคือการโจมตีด้วยพลังแห่งภัยพิบัติ และทำให้ค่าพลังชีวิตของอีกฝ่ายหนึ่งนั้นหายไปครึ่งหนึ่งครับแม่อธิบายซะดิบดีนะครับมันก็คือท่า Super Fang ในเวอร์ชั่นของโปเกมอนภัยพิบัตินั่นเองนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของโปเกมอนภัยพิบัติทั้ง 4 ตัวนะครับซึ่งขอให้ท่านผู้ชมโฟกัสไปที่โปรไฟล์อันน่าสนใจของพวกมันนะครับแล้วก็เรื่องราวในเกมเรื่องราวในตำนานนะไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องชื่อของมันเยอะครับผม <laughs> ชื่อของพวกมันก็มีกิมมิคในการเรียกอย่างที่ว่าไปนะครับซึ่งตัวนี้ขอพูดส่งท้ายให้นะครับว่าฉงเจียนเป้าเจี้ยนติ่งลู่แล้วก็อี้หวีท่านผู้ชมชอบตัวไหนมากที่สุดมีใครเคยเจอตัวไหนไหมเคย battle เจอมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีเรื่องราวอะไรอยากจะคอมเมนต์อยากจะพูดคุยกันวิธีการเล่นนู่นนี่นั่นก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับถ้าเป็นส่วนตัวผมนะผมชอบเป้าเจี้ยนมากที่สุดเลยครับและถ้ารองลงมาก็คงจะเป็นอี้หวีนั่นแหละครับที่ว่ามันเป็นโปเกมอนปลาทองเนาะแต่ว่า มีร่างกายที่สามารถควบคุมเปลวไฟได้ดีมากๆอะไรอย่างนี้ก็ถือว่ามีความเท่มีความน่ากลัวในแบบของมันที่เป็นโปเกมอนภัยพิบัตินั่นเองนะทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมนะครับว่าจะมีอะไรสนุกสนานมาคอมเมนต์พูดคุยกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ